สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการนะคะ ทอดมันยังไงไม่ให้อมน้ำมันนะคะ แล้วก็กรอบแทบจะละลายในปากเลยนะคะ นะคะ คนทอดคะมืดจังเลย ทอดยังไงคะ
ไฟพอดีพอดีนะฮะ
ไฟพอดีเอาแบบให้แบบว่า ละเอียดละเอียดนิดนึงอ่ะ
ไฟร้อนๆแล้วก็เอามันใส่ลงไป
ค่ะ
อย่าให้ไฟแรงเกินนะไม่งั้นมันจะไหม้ก่อน แล้วก็ดูว่ามันสังเกตนะฮะ สังเกตว่าสีเริ่มได้ยังสีได้ความกรอบได้แล้วก็ตักขึ้นเลย
แล้วตักขึ้นเลยแล้วมันไม่อมน้ำมันยังไงคะ
มันอยู่ที่เร่งไฟเอาฮะ ระดับไฟผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับเอาพอดีพอดี
ตอนนี้เขาใช้ไฟอะไรคะไฟกลาง
ไฟกลางฮะนะ
อันนี้คือไฟกลางนะคะ
ไฟกลาง
พอเราจะเอาขึ้นเราเร่งไฟใช่ไหมหรือยังไง
ครับต้องเร่งก็ได้ครับพูดถึง
อ๋อไม่ต้องเร่ง ตกลงมีเคล็ดลับอะไรเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ <laughs> ผมก็อธิบายไม่ถูกอะ
<laughs>
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ
ต้องดูอะไรไหมต้องดูอะไรเพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ย วิธีเช็คน้ำมัน
อ๋อ ก็เหมือนทอดทั่วไปนะฮะ แต่ว่าอันนี้ให้เราสังเกตนิดนึงฮะว่าทอดมันเนี่ยมันจะไวหน่อยฮะ
อ๋อ ทอดมันจะไวนิดนึงนะคะ
ไวนิดนึง ดูดิ
โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ ทอดมันให้ไวนิดนึงค่ะ
นี่เลย
<laughs> เดี๋ยวเราลงนะคะ เอามันลง
นี่นะเนี่ยน้ำมันร้อนๆนะฮะ
น้ำมันเดือดนะคะ
เราไม่ต้องใส่เยอะฮะใส่พอดีพอดี
อ๋ออย่าใส่ให้มันแน่นเกินไป
ใช่ฮะไม่งั้นมันจะไม่สวย
โอเค โอ้โห
ไว้หน่อยนะฮะ
นี่นะคะ
น้ำมันพอดีพอดี
วันนี้ทอดมันสีสวยด้วยนะคะ
เคาะสักหน่อยนึงก็ได้ฮะ เคาะอะไรเงี้ย
นะคะ ได้สาระค่ะ <laughs> ได้สาระมากเลยอ่ะ
สังเกตดูเอาฮะ
สังเกตดูเอา ชิมใช่ไหมคะ
เนี่ยเคาะอย่างเงี้ยฮะ
เอามือจุ่มนะ
เนี่ยเคาะอย่างเงี้ยฮะ
วิธีเทสนะ
เคาะจังหวะอะไรฮะ
อ๋อ เดี๋ยวสมน้ำหน้า น้ำมันกระเด็น โอเคนะคะ เคล็ดลับก็มีอยู่แค่นี้ละค่ะ เคาะดูนะคะ <laughs> แฉ่มมาก